มันเป็นไปได้ใช่ไหมอ่ะการที่เราจะหมดรักคนคนหนึ่งทั้งที่เขาไม่ได้ทำผิดอะไรเลย
เรื่องความรักอะไม่มีผิดไม่มีถูก แต่สิ่งที่แกต้องทำตอนนี้ไม่ควรยื้อกันต่อไป
ฉันรู้ตัวอีกทีฉันก็ไม่ได้รักเขาแล้ว
นี่แกไม่ได้มีคนใหม่ที่ทำให้แกหวั่นไหวใช่ไหมนุก
ถึงเขาจะพยายามเป็นจิ๊กซอว์ตัวที่ขาดหายไปของฉันแต่ภาพที่ออกมา มันไม่ใช่ภาพเดียวกัน เคยไหมที่ต้องฝืนอยู่ทั้งที่ไม่รู้สึกอะไร แต่มันก็มีเหตุผล ทำไมฉันถึงเลือกที่จะอยู่ต่อแทนที่จะเดินออกมา
ที่รักครับทำไมวันนี้ปอนโทรไปไม่รับสายอะ
นุกดูทีวีอยู่อะ นุกก็เลยไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ อ๋อรายการมันเพิ่งจบเมื่อกี้ก่อนปอนมา
ปอนซื้อของโปรดนุกมาเพียบเลยนะให้ปอนจัดจานให้เลยไหม
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวนุกจัดการเอง
ที่ไม่สบายเนี่ยดีขึ้นแล้วเนาะงั้นเดี๋ยวกินข้าวกินยานะปอนซื้อยาบำรุงมาให้ด้วย
เหตุผลที่ว่าก็คือ
เดี๋ยวปอนไปจัดยาให้นะบำรุงเยอะๆจะได้อยู่กับปอนนานๆ
เขาดีเกินไป จนฉันไม่กล้าที่จะทำให้เขาเสียใจเลย
มื้อกลางวันของนุก ปอนทำเมนูพิเศษให้ด้วยนะ
จริงเหรอ อะไรอ่ะ
ไม่บอกหรอกถ้าอยากรู้ก็ต้องเปิดดูแต่บอกปอนด้วยนะว่าอร่อยหรือเปล่า
เขากินอยู่แล้วน่ะขอบคุณนะคะแล้วปอนไปหาลูกค้าต่อใช่ไหม
ใช่ครับวันนี้ปอนกลับดึกขอโทษด้วยนะที่วันนี้ไม่ได้มารับอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนุกบอกแล้วไงว่าวันนี้แป้งไปส่ง
จะให้เพื่อนไปส่งทุกวันได้ไงเกรงใจเขานะ
แป้งไม่คิดมากหรอกเขาชวนนุกกลับเองด้วยซ้ำ9 โมงแล้วอะปอนรีบไปหาลูกค้าเถอะเดี๋ยวลูกค้ารอ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวปอนเจอลูกค้าแล้วรายงานนะ
ไม่ต้องรายงานหรอกแค่ส่งข้อความมาก็พอ
ปอนไปแล้วนะเดี๋ยวตอนเที่ยงโทรหา
เขายังไม่ยอมไปหรอก เขาจะยืนรอจนแน่ใจว่าฉันเข้าไปทำงานอย่างปลอดภัย นุกมากินข้าวเที่ยงกับแป้งนะคะ แล้วปอล่ะคะคุยงานเป็นยังไงบ้าง สู้ๆนะคะ ไม่เป็นไรค่ะนุกบอกแล้วไงคะว่าตอนเย็นเดี๋ยวแป้งไปส่ง โอเคค่ะ
ปอนนี่คอยรายงานแกตลอดเลยนะทำอะไรก็บอก
เขาก็คอยบอกตลอดแหละว่าทำอะไรอยู่ไหนบ้าง
ทำไมเขาแสนดีจังอะเป็นผู้ชายแบบผู้หญิงเขาต้องการเลยนะ
เมื่อก่อนฉันก็คิดแบบนั้นแหละฉันเคยคิดว่าฉันโชคดีที่มีเขาเป็นแฟน
แล้วมีอะไรทำให้แกรู้สึกไม่เหมือนเดิมอะ
ไม่รู้สิแก ฉันรู้แค่ว่าฉันไม่ได้รักปอนแล้วอะ
แกกับปอนคบกันมากี่ปีแล้วนุก
ฉันไม่แน่ใจว่ะ น่าจะ6 หรือ 7 ปีมั้ง
มันนานเกินไปจนแกอิ่มตัวหรือเปล่า
อาจจะใช่แหละมั้ง แต่มันเป็นไปได้ใช่ไหมอ่ะการที่เราจะหมดรักคนคนหนึ่งทั้งที่เขาไม่ได้ทำผิดอะไรเลย
มันอาจจะแค่เบื่อไม่ได้หมดรักหรอกมั้ง
ฉันหาคำตอบมานานแล้วแก มันคือการหมดรักจริงๆ ฉันดูแย่มากไหมวะ
ไม่หรอกเรื่องความรักอะไม่มีผิดไม่มีถูกแต่สิ่งที่แกต้องทำตอนนี้ ไม่ควรยื้อกันต่อไป
ฉันยังไม่พร้อมทำให้ปอนเสียใจว่ะ
แล้วแกจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปเหรอไม่สงสารปอนหรือไง
เพราะฉันสงสารเขาไง ฉันถึงไม่อยากให้เขารู้ว่าฉันไม่ได้รักเขาแล้ว ฉันไม่รู้จริงๆว่าตอนนี้ฉันกำลังปกป้องเขา แล้วทำร้ายตัวเองอยู่หรือเปล่า
ตื่นเช้าจังเลยนะ ไม่เห็นปลุกปอนเลย
ถ้าเป็นคุณ คุณจะกล้าทิ้งคนที่แสนดีแบบนี้หรือเปล่า
กินเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวปอนล้างให้ เออนุกเสื้อผ้ามีแต่ชุดเดิมๆอ่ะ ไปช็อปกันไหม เดี๋ยวปอนพาไป
คุณจะกล้าทำให้เขาเสียใจไหม ปอนเหรอ
วันนี้นะนุก
ฉันไม่รู้เลยจริงๆว่าความรู้สึกของฉันเปลี่ยนไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันรู้ตัวอีกที ฉันก็ไม่ได้รักเขาแล้ว
เป็นไงบ้างอะแก หน้าตาดูแบกโลกทุกวันเลย คิดเรื่องปอนอยู่ดิ
ฉันคิดไม่ออกเลยว่ะแก ฉันจะทำยังไงดีอ่ะ อยู่ไปก็ฝืน จะออกมาก็กลัวปอนเสียใจ
แกแน่ใจแล้วใช่ไหมว่าแกหมดรักปอนแล้วจริงๆอะ
อืม ฉันทบทวนดีแล้ว
นี่แกไม่ได้มีคนใหม่ที่ทำให้แกหวั่นไหวใช่ไหมนุก
ใช่ ฉันไม่เคยคิดเรื่องมีคนอื่นเลย ถึงฉันไม่รู้สึกกับปอน ฉันก็พยายามหาคำตอบให้ตัวเองตลอดนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วแกได้คำตอบหรือยัง
ปอนเขาไม่ใช่ว่ะแก ถึงเขาจะพยายามเป็นจิ๊กซอว์ตัวที่ขาดหายไปของฉัน แต่ภาพที่ออกมา มันไม่ใช่ภาพเดียวกัน
ลึกซึ้งวะ
ฉันคิดว่าฉันควรจะจบเรื่องนี้สักที
แน่ใจนะ ถ้าเลิกกันไปอ่ะ แล้วเขามีคนใหม่ แกจะไม่อยากได้เขากลับมา
ไม่หรอกมั้ง ปอนเขาไม่ทำแบบนั้นหรอก
แล้วถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ แกจะไม่เสียใจใช่ไหมนุก
ฮัลโหลปอน
วันนี้ให้ปอนไปรับไหมนุก
ไม่เป็นไรปอน วันนี้นุกกลับดึกอะว่าจะต่อโอ
ดึกที่ว่าน่ะกี่โมงปอนจะได้ไปรับ
ก็ดึกเลยแหละ น่าจะประมาณสัก4-5 ทุ่มอะนุกจะไปหาอะไรกินกับแป้งต่อ
ดึกขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวเราไปส่ง
โอเค ฝากด้วยนะครับแป้งรีบกลับมานะครับนุกแค่นี้นะครับ
โอเคค่ะ
แกนี่นะ
วันนี้แกไปร้านเหล้าเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ ฉันอยากเตรียมใจไว้ก่อนอะ
เออ ได้ดิ อะไรของแกนุก บอกว่าจะไปย้อมใจล่วงหน้า กลับมาบ้านเฉยเลย
ฉันทนไม่ไหวแล้วว่ะแก ไม่อยากให้มันยืดเยื้อ จบไปเลยดีกว่า
ให้ฉันเข้าไปด้วยไหมแก
ไม่เป็นไรหรอก ฉันไหว เอาไว้เดี๋ยวฉันนัดแกไปเที่ยวนะ แต่วันนี้ขอเคลียร์เรื่องตรงนี้ก่อน
โอเค มีอะไรก็โทรหาฉันได้ตลอดนะ
ขอบใจมากนะแกที่มาส่งอ่ะ
ไป
บาย ปอนไปไหนอ่ะ รถก็จอดอยู่นี่ หนูอยู่ข้างบนนะ
นุก ไหนว่ากลับดึกไง
นี่มันอะไรอะปอน
นุกฟังปอนก่อน คือปอนขอโทษ นุก
คุยกันก่อนสิ ไปนั่งกันก่อนสิ ปอน นี่ใครอะ ซื้อมาหรือว่ายังไง
นี่หมวย เพื่อนร่วมงานของปอนเอง
แอบทำแบบนี้กันมานานแค่ไหนแล้ว
คุณมาถึงหรือยังครับ
ถึงตั้งนานแล้วค่ะ แหม กว่าจะล่ำลากันได้นะ
ถึงเวลาของเราแล้วนะ ก็จะเป็นปีแล้วแหละ ตั้งแต่หมวยเข้ามาทำงาน
ก็คือปอนนอกใจนุกมาตลอดถูกไหม แล้วที่ปอนทำดีกับนุก บอกว่ารักนุกมาตลอดล่ะ
ก็บอกไปสิว่าทิ้งเขาไม่ได้ เพราะว่าเขาดีมาก
นุกเป็นคนดีมาก ปอนไม่กล้าทำนุกเสียใจ ส่วนหมวย ปอนก็รู้สึกดีกับหมวย และหมวยเองก็ยอมรับที่จะเป็นแบบนี้
หมายความว่าปอนแค่สงสารนุก ไม่อยากทำให้นุกเสียใจ ก็เลยไม่กล้าบอกเลิกนุกหรอ
คือปอนยังรักนุกไง เชื่อปอนสิ ปอนรักนุกนะ
นี่เธอไม่คิดที่จะอาละวาดหรือว่าด่าพวกฉันหน่อยเหรอ นี่เธอเป็นบ้าอะไรเนี่ย
หายใจโล่งสักที ต่อไปเนี้ยฉันขอให้พวกเธอรักกันแบบไม่ต้องหลบๆซ่อนๆแล้วนะ
นุก นี่นุกเป็นไรอ่ะ นุกตบตีปอนก็ได้นะทำไมทำแบบนี้
ไม่ดีหรอ ให้มันจบแบบเนี้ยพวกเราจะได้ไม่ต้องติดค้างอะไรกันอีก ดูแลผู้หญิงคนนี้ให้ดี ให้เหมือนกับตอนที่ปอนดูแลนุกนะ เดี๋ยวข้าวของอ่ะนุกเก็บออกไปเอง
นุกนี่นุกไม่ทิ้งปอนได้ไหม ปอนกับหมวยเราพร้อมจบเรื่องนี้นะ
แต่นุกไม่ต้องการปอนแล้วอ่ะเราเลิกกันนะ
นุก
ปอน จบแบบนี้ก็ดีแล้วนะ จะไปรั้งเขาทำไมอะ
เรื่องนี้ใครผิดมากกว่ากัน ระหว่างฉันที่ไม่ได้รักปอนแล้ว แต่ยังฝืนใจอยู่กับเขา แถมยังเลือกเดินออกมาสวยๆ เป็นคนที่ถูกกระทำ
ฮัลโหลแป้ง
แล้วก็โยนความผิดไปให้ปอนเต็มๆฝ่ายเดียว
บ้านยัง นัดเรายังเหมือนเดิมได้ไหม
กับปอนที่เขาบอกว่ารักฉัน แต่ก็ยังเลือกที่จะนอกใจอยู่ดี คนหมดใจกับคนที่นอกใจ หรือว่าเราสองคนจะผิดด้วยกันทั้งคู่